สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเป็นประจำเช่นเคยกับผมโค้ชตี๋ ไอที review App นะครับ มาเจอท่านในแต่ละครั้งก็จะมีเทคนิคดีๆในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี และก็เรื่องของการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ รวมถึงการแนะนำเทคนิคต่างๆในการใช้งาน software มาฝากท่านอีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับ เช่นเดียวกันกับวันนี้ผมก็มีเทคนิคที่ผมได้ลองทำแล้วก็หลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะกรณีที่เรามีการสร้างแบบฟอร์มนะครับในบ่อยครั้งที่เรามีการสร้างแบบฟอร์มแล้วเวลาที่ผู้ลงทะเบียนกรอกข้อมูลผ่านตัวแบบฟอร์มไปแล้วเนี่ยนะครับข้อมูลก็จะไปถูกจัดเก็บใน Google Sheet นะครับแล้วก็มันจะทำการแสดงวันที่เป็นเรื่องของปีคศแล้วก็เป็นเวลานะครับทำยังไงถ้าเราต้องการให้แยกจากกันให้แสดงเป็นวันที่ที่เป็นภาษาไทยนะครับเดือนไทยปีพศแล้วก็มีการแสดงแยกเป็นวันเวลาต่างหากจะทำอย่างไรวันนี้ผมมีเทคนิคมาแนะนำท่านดังนี้ครับ ผมต้องการสร้างฟอร์มตัวอย่างให้ท่านได้ดูเป็นแบบนี้นะครับต่อจากนั้นท่านลองใส่ข้อมูลนะครับที่ผมได้กำหนดคร่าวๆก็คือคนที่หนึ่งก็คือสมชายนะครับผมก็ใส่ชื่อสมชายลงไปนะครับแล้วก็ใส่อีเมลของสมชายลงไปนะครับตรงนี้ นะเป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับผมก็ลองกดปุ่มส่งนะครับปุ๊บข้อมูลของคนที่หนึ่งก็จะถูกส่งเข้ามาในระบบเป็น Google Sheet นะครับจะลองส่งเพิ่มอีกเป็นคนที่สองนะละกันนะครับก็เป็นคนที่สองก็คือสมศักดิ์รักการอ่านนะครับก็ใส่เป็นชื่อสมศักดิ์รักการอ่านแล้วก็มาทำการ Copy อีเมลของสมศักดิ์ลงไปในตัวอย่างแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นก็คลิกที่ปุ่มส่งนะครับหนึ่งครั้งอ่าแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองอีกสักคนหนึ่งครับ ก็เป็นคนที่สามครับเป็นนายสมศรีดีทุกอย่างนะครับก็เป็นข้อมูลสมมุติแหละครับให้ท่านได้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ลองใส่เป็นชื่อสมศรีนะครับ at gmail คลิกหนึ่งครั้งที่ปุ่มส่งนะครับปุ๊บเนี่ยข้อมูลทั้งสามท่านนี้ก็จะถูกจัดเก็บใน Google Sheet แบบนี้นะครับจะเห็นว่าเวลาแล้วก็วันที่ก็จะแสดงตรงนี้นะครับทำอย่างไรเราจะแยกเวลาแล้วก็ วันที่ออกอย่างชัดเจนนะครับคำสั่งแรกที่ผมจะลองแยกก็คืออันนี้เป็นผมจะเขียนคำว่าวัน วันที่ก็แล้วกันนะครับอันนี้ใส่เป็นเวลานะครับคำสั่งที่จะใช้แยกก็คือใช้ split นะครับก็คือแยกกันระหว่างวันที่และเวลาออกนะครับในที่นี้ก็ลองใส่เป็นคำสั่งแรกครับเท่ากับ split นะครับพิมพ์ตัว เอส พี นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เป็นการแยกนะครับข้อความโดยใช้ตัวคั่นนะครับอักษรตักตัวอักขระนะครับผมก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วผมก็มาเลือกที่ที่เซลล์ เอ สอง นะครับจุดนี้นะครับนี่ก็ใช้ในเซลล์ เอ สอง แล้วผมคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับแล้วก็ใส่นะครับเป็นเครื่องหมายฟันหนูนะครับแล้วก็คั่นด้วยคอมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ฟันหนูลงไปนะครับ ปิดด้วยเครื่องหมายวงเล็บนะครับใส่แค่บรรทัดเดียวนะครับแล้วก็กด enter ได้เลยนะครับปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการแยกระหว่างวันที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาออกมาอย่างชัดเจนเมื่อผมได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บผมก็ทำการ select แล้วก็ทำการ auto cell ลงมาแบบนี้นะฮะก็จะเห็นลงมาแบบนี้นะครับที่ตรงนี้ขึ้น value ก็คือมันยังไม่มีข้อมูลในส่วนของคอลัมน์ A ในส่วนตรงนี้นะครับข้อมูลก็เลยยังไม่แสดงนะครับแต่ส่วนที่มันมีข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ A ก็จะแสดงในส่วนตรงนี้เราเห็นนะครับพร้อมกับแยกเวลาออกมาอย่างชัดเจนนะครับผมก็จะทำการทำการปรับเซลล์ให้มีความเหมาะสมนะครับ คราวนี้ทำอย่างไรเราจะให้แสดงนะครับวันที่ที่เป็นภาษาไทยนะครับ เดิมทีมันเป็นวันที่แล้วก็เดือนแล้วก็ปีคศนะครับ ผมก็จะลองใส่คอลัมน์นี้เป็นวัน วันที่นะครับ ภาษาไทยก็แล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็ใส่กำหนดฟังก์ชันโดยผมเขียนฟังก์ชันไว้รอก่อนแล้วนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาอ่าเดี๋ยวผม copy แล้วกันนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันนี้จะเอาลงไว้ในใต้คลิปให้ท่านได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็วางลงไปปั๊บแบบนี้อ่ามาแล้วนะครับ ทำไมถึงแสดงแบบนี้ขึ้นมานะครับ ท่านก็ดูว่าตรงนี้นะครับนะผมจะอธิบายฟังก์ชันให้ท่านดูนะครับอ่าเดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็จะเห็นว่านะครับเทคตัวนี้เป็นการแปลงให้เป็นลักษณะฟังก์ชันที่เป็นข้อความนะครับ โดยการแปลงจากนะครับเซลล์ ดี สอง ครับ ก็คือเซลล์นี้นะครับเซลล์ ดี สอง นะครับ ตรงนี้มานะครับ ต่อจากนั้นก็มาตามด้วยนะครับ เครื่องหมายคอมมาคั่น แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายฟันหนูนะครับ เปิดก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายฟันหนูปิดตัวนี้ครับ ระหว่างเครื่องหมายฟันหนูนะครับ ให้ท่านใส่หนึ่ง ดี ดี ตรงนี้ย่อมาจากวันนะครับ ซึ่งก็จะนับค่าเอาวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ตรงนี้ออกมาแสดงในคอลัมน์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือนะครับ เอ็ม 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 สี่ ตัวตัวนี้คือฟังก์ชันที่ใช้ในการแสดงนะครับ เดือนที่เป็นภาษาไทยหรือเดือนที่เป็นเดือนของไทยนะครับ ตรงนี้แสดงให้เราเห็นนะครับตรงกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือคอลัมน์ที่นะครับตามด้วย and คือคอลัมน์ที่แสดงเรื่องของปีนะครับนะโดยแยกจากคอลัมน์ที่ ดี สอง นะครับ ตัวนี้ออกมาโดยใช้ฟังก์ชัน year นะครับ แล้วก็บวก ห้า สี่ สาม นั่นคือจากเดิมทีเป็นปีคศก็แปลงให้มันเป็นปีพศก็ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ในการแปลงก็คือบวกไปอีก ห้า สี่ สาม นะครับ แล้วก็จะได้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับออกมาอย่างง่ายดายนะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถที่จะทำการกดหนึ่งครั้งแล้วคลิกที่มุมล่างขวานะครับ แล้วก็เลือกลงมาเป็น Auto Cell นะครับแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลในคอลัมน์ไหนที่ยังไม่มีนะครับ ก็จะไม่แสดงผล เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านนำไปเสนอหรือนำไปแสดงให้ลูกค้าดู หรือเราต้องการปรับคอลัมน์ท่านก็สามารถปรับได้โดยการอาจจะทำการซ่อนคอลัมน์นี้ไว้นะครับ แบบนี้นะครับปุ๊บเนี่ยนะฮะก็จะให้เหลือเฉพาะวันเวลานะครับ ที่ท่านต้องการให้ผู้ลงทะเบียนดูว่าเขาลงทะเบียนวันไหนนะครับ บางทีการดูเป็นคศแบบนี้อาจจะดูยากนะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นพศแบบนี้ก็จะดูง่ายนะครับ แล้วก็ตามด้วยเวลาที่เขาลงทะเบียนว่าเวลาเท่าไหร่ในการลงทะเบียนนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ได้สองฟังก์ชันในการแยกในการใช้งานคือหนึ่งแยก split ก็คือแยกในเรื่องของอ่าประทับเวลาตัวนี้ระหว่างวันเดือนปีแล้วก็เวลาออกนะครับ โดยแบ่งเป็นคอลัมน์ของ ตัววันที่แล้วก็แบ่งเป็นคอลัมน์ของเวลา แล้วก็ฟังก์ชันที่สองก็ใช้ฟังก์ชันที่ผมนำเสนอครับคือ text นะครับ แปลงให้เป็นข้อความแล้วก็ใส่วันเดือนปี แล้วก็แปลงปีให้จากคศเป็นพศโดยบวกอีก ห้า สี่ สาม เราก็จะได้ฟังก์ชันที่แสดงนะครับวันเดือนปีที่เป็นภาษาไทยอย่างง่ายดายนะครับ หวังว่าเทคนิคที่ผมให้ในวันนี้คงเกิดประโยชน์กับท่าน ซึ่งหลายท่านประสบปัญหาเวลาที่จะนำไปแปลงข้อมูลให้เป็น ในเรื่องของวันเวลาที่เป็นภาษาไทยนะครับ หรือเดือนของไทยเราจะแปลงอย่างไร วันนี้ก็แนะนำท่านคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรฝากกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาในคลิปต่อไปครับ ลาท่านก่อนเจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม